สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม นี่ก็อยู่กับผมกันมิกซ์zzzวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Garena Free Fire ในชุดเก่า
อร่อย
ชุดเก่ากึกเลย ชุดเก่าที่ทำให้จำได้ไหมที่ทำให้ติดโมโคอ่ะ
จำได้ หนูได้มาแล้วแต่หนูลบไป
ใช่ ต้องแลกเหรียญโมโคถึง80ถึงจะได้แล้วผมก็ได้
หนูได้แล้วใช่ไหม
ใช่ ไว้จัด โอเคทุกคน โอ๊ยเบาหน่อยเบาเสียงต้องเบา ไม่ใช่มันไม่ได้หมายถึงเองอาร์นี่
ฮะ
ไม่ต้องเบาหรอก เอาคน ไหนวะไอ้สัตว์ อย่าให้กูรู้นี่แหม่ม ไอ้สัตว์ หัวแตก เขาได้ไปใช้ไฮไลท์แล้วมั้ง แม่งคือถ้ามันไม่โง่ถ้ามันเผลอวิ่งหนีไปอะป่านนี้มันก็รอดแล้ว บาเลต2รับรอง ไอวอลสองชั้นนะกลางได้นะเว้ยแต่ถ้าหนึ่งชั้นมึงไม่รอดเชื่อไหมล่ะ มา โอ้ย มันกาก มันกาก แค่ฟุกเมื่อกี้แค่ฟุก ถ้าเมื่อกี้เขาไม่วิ่งมาอย่างนี้ผมก็ไม่รอดถ้าเขาสวนนะผม ถ้าเขาสวนสับทันสองนัดนะ ฟิว สี่ตาแล้วนะครั้งนี้อาจต้องอัดคลิปเร็วหน่อย เดี๋ยวนะ รักอะไรนะ รักคอ อ๋อรักควายเอ๊ะ
เยอะแยะนะครับตอนนี้นะครับแบ็คจำเป็นจะต้องไปอยู่บ้านเพราะว่าการตกปลาที่ทะเลเราจะไม่สามารถดูแลพวกไก่พวกสัตว์เลี้ยงของเราได้
ใช่เหรอ เอาแล้วจังหวะนี้
ผมเลยต้องมาตกปลาคนเดียวเพราะรู้สึกว่าของ drop นั้น
แม็กเจ ตกอซ่าดีเซล
ปืนโปรดกูเลย
จะดีกว่าแม่น้ำข้างบ้านของเรา
ไม่ต้อง
เฮ้ยในสมุด
ไอ้มันปืนโปรดหนู
มีอยู่4 ฟังก์ชัน Power 3 Quick Charge 1 Knock Back 2
ว่ามา โอ้ไม่เป็นไรไม่จำเป็น อันนี้คือดาบตีไกล
แล้วก็มีอีกอันนึงอ่านไม่ออกน่าจะเป็นเจาะเกราะนะครับที่ได้อีกอันนึง
อุ้ย
กูเอ็นญาติปิด
คืออะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
ยัดเกาะ
มาข้างหลัง
สวัสดีกันแล้ว
เออได้เดี๋ยว
ปลาหลายวันหลายคืนครับก็ถึงเวลาที่ผมจะกลับบ้านเพราะว่าก็ได้สมุด enchant มาเยอะเหมือนกันทั้งดี
ไม่โง่หรอก เจ้าไม่เผลอ
มาแหละตายแบบโง่
และไม่ดีบ้างครับแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าในการมาตกที่ทะเล
มา
เกมไม่กาก
และตอนนี้เหล็กเราขาดแคลนมากๆครับ
ตายดิรอหาเลยล่ะ
เลยจะต้องออกมาตามหาเหล็กกันสัก
มึงมาหลังไหม
เฮ้ยนี่ไงเห็นละ
ครู่หนึ่ง
เปิดไปไหนน้อง
เอาล่ะถึงเวลาติด
อ้าย
อุ้ยตรงนี้น่าเข้า
เจอกู
น่าสนใจ
รอแป๊บ
skeleton
เติมเสียงแป๊บรอบตัดสินก็คือเรา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสปาเฮ้ยสปา
เฮ้ยเฮ้ยแบ็คมันมา
ถ้าทำของ
เจอซะ
ไอ้แบ็ค
เดี๋ยวทุกคนมา
ถ้าทำ
อาจจะเป็นรอบตัดสินของเรา
ถ้าทำของอัตโนมัติ
ไอ้แบ็ค
เรียบร้อย ชนะ เย้เย้ราชาอาตัวเดี๋ยวไปเล่นให้ตาหนึ่งเดี๋ยวไปขอไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมแค่ออนให้มาแค่สองตาเองนะ เดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้ นี่ของเก่ามาเลย
ซอมบี้ซอมบี้สปาซอมบี้
มีแต่ของเก่าทั้งนั้น
แบ็คแบ็ค golden armor ชุดเกราะทองกับชุดเกราะเงินไข่ม้ามึงดูในกล่องมึงดูในกล่องนี้มึงมาดูในกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
ไปเว้ย
We all ทองไอ้สัตว์ เฮ้ยได้อยู่แบ็คถ้ามีลึกอยู่
โอ้ยได้อยู่แต่
เงียนเว้ยเงียนเงียน
ขุดลงเถอะพี่ได้ยินเสียงน้ำมันต้องขุดสองบล็อก
พี่เจอถ้ำแล้ว
มา
มามา
เลือกปืนเลยดูสิอากิฟูยุง ฟูยุอะมั้ง
หาเหล็กเลยครับแต่ว่าเราเจออะไร
มาทุกคน
พี่ขึ้นมา
แบ็คว่ามีอะไรหยดอยู่บนหัวนะใช่เลยเหี้ย
อะไรพี่
เอาแล้วลงถ้ำเอางานตอนนี้ผมก็แบ็คก็
ไม่มีเลย
นะครับคือแบบตั้งใจหลงด้วยเพราะว่าเรามีวิธี
อายุหมด
ทำที่ได้ง่ายๆ
ร้อยแอดตัว ผมคือราชาอัดตัว หรือว่าราชาเหลี่ยมนั่นแหละ
ราชาเหลี่ยม
ใช่มันคือราชาเหลี่ยม จะสืบทอดจากราชาเหลี่ยม มันใช้งัดหัวแต่ว่าอัดตัว
ราชาเหลี่ยมก็คือราชาเหลี่ยม
ใช่
ไอ้เหี้ยกูหลงถ้ำกูหลง
อุ้ย
เอ้ย
ฮันแน่เล่นท่าซะหน่อยเก่งเก่งเก่ง
ไฮไลท์ไฮไลท์นะ
มันไฮไลท์ละ แต่ครั้งนี้ไฮคู่ก่อนเปิดศึกและเปิดศึก
อันนี้ก็เขาเป็นยายูเคลียร์
โอ้โหโอ้โหเคียถ้าเป็นอายุเคปลอมตัวมา อากิฟูยุอามะอะโคตรอ่านชื่อโคตรยากเลยทุกคน
อะไรนะ อากิฟูยุอามะ
เนี่ยเล่นเกมแล้วหัดอ่านหนังสือไปด้วยเป็นไงล่ะ
แล้วก็เจอบล็อกหินมัน โคตรเหี้ยเลยแต่แม่ง
แน่ไปเสาใกล้ๆ ไปซะด้วย เสาจริงอุ้ยเหี้ย
สู้ไปไหน
อ้า อ้า อ้าเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
จากนั้น
เกือบตาย
ระเบิดน้ำแข็งดิ
เตรียม pickaxe ผมกับแม็กก็จะลงไปในทางที่ผม
ตายเกือบตาย
เพื่อไปขุดเพชรกันถือว่าไงพี่
มันยิงสวนกูนัดเดียว เพราะไอ้แม็กเพราะคำแนะนำของไอ้แม็กคนเดียวมันออกมาแล้วเป็นสิฟ้ามาปบ
ก็
สวนกูเข้ามานัดเดียวกูตายเลย นี่นะ ครั้งนี้ขอเรียกสมาธิแป๊บนึง
เย็บ
ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้เรียกสมาธิเลย
มันน้ำแข็งไม่มี
วันนี้ครับเราจะออกไปจากถ้ำกันนะครับ
มันมาแล้ว เอ้า มันตายเพราะระเบิดน้ำแข็งตัวเอง มันตายเพราะระเบิดน้ำแข็งตัวเองมันปาไม่รู้เรื่องมันปาติดกำแพงเรียบร้อยดิ ใช่ไอ้อย่างโง่เลย
ขึ้นลงเนี่ยเห็นอย่าง
แต่แม่งลากหัวคมๆตายอย่างโง่ๆก็ไม่เอานะ
ฆ่าแกะพี่ฆ่าแกะฆ่าแกะฆ่าแกะ
แหลกนักใช่ไหมจุดไฟให้กับแฟนคลับเขาก็ต้องคอกจังหวะนี้
กูมาเล่นซองคู่แน่นอนมันต้องฝึกลากหัวอยู่แน่
ไฟให้กับแฟนคลับ
เมื่อกี้เดินกูรู้แล้ว
ไอ้ออก เฮ้ย ไม่ลูกกาไฟ ที่กูนี่กับไฟไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่มาหลัง ไอ้บริษัทเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันก่อนเหี้ย กันมัน
ดีไหมดีไหมเดี๋ยวพี่แก้ปัญหาเองพี่แก้ปัญหาทุกอย่าง โอ้โหเหี้ยเลย
ปีนมันอยู่ใกล้เว้ยไม่แน่อาจจะปีนขึ้นมาบนนั้นกันเลยก็ได้
เดียวพอ
เดียวพอ
เนี่ยมันมาอะไรเหี้ยมันยิงไอ้เจาะไอ้วอลกูแล้ว
ส่วนแล้วก็ใช้เหล็กที่หามาได้ครับ
ไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ไง
กันนานพอสมควรและเราจะต้องไปปราสาทให้ได้ครับในครั้งนี้
อะไรอะแม็ก
ไอ้สัตว์
หาปราสาท
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนไอ้วอลมันยิงกูได้
มืออะไรอ่ะ
ลูกซอง
โอ้
ไม่ใช่โปแล้วมั้ง
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกาวอสองครั้งแม่งสึกยิงกูงง
ไม่ค่อยเปลี่ยนนะแต่ว่า
คือ
ไอ้บอลมันแตกหรือเปล่า
ไม่แตกมันยังไม่ร้าวด้วยเมื่อกี้
มันเบื่อ
อะไร มันนอนไม่ร้าว
นะ
เหี้ยกู เหี้ยเจอไฮไลท์แล้วกู
เฮ้ยประทับเฮ้ย
กูโดนแล้วเฮ้ย
ใช่ไหม
กูโดนแล้ว นี่
ออกให้หมดเลย
อุปกรณ์ทำยานะครับตัวนี้
คนเก่ง
ใส่เลยพี่ใช่
เอาอย่างได้โอเค
ขวาเลยพี่
นี่เป็นอะไรก็สเปช
เอาเลือกนะ
แตกแตกแตก
โอ้ยมันเก่งเกิน เก่งไม่พอเหลี่ยมด้วย
เออไอ้เหี้ย
ปองที่ชอบกินไข่ตอกคุณแม่คุณเจ้าชอบเป็นปกติ ผมทำธุรกิจสีเทาพร้อมใจจิตใจจกบงเองเองเงแม่แล้วอ้อยแหละแทบตายหัวใจจะวาย
น้ำแข็ง
มันน้ำแข็งปังสูงนัดเดียวแม่งกูตายไอ้สัตว์ ตาวุ้งกิ้งชอบกินไข่เต่าส่วนแม่จังเจ้าชอบเล่น
ว่าเรื่องมันกันเลยว่า
มากนะครับ
น่ากลัวไอ้สัตว์มาทุกคน
แต่ก็รีบกลับบ้านให้เร็วครับเพราะว่านี่ไม่ใช่สถานที่เราอยู่ได้นานๆเต็มไปด้วยมากมาย
เฮ้ยเครื่องเต็มแล้วเดี๋ยวเครื่องเต็มแล้ว
ยาครับเรา
เห็นไรสัตว์
เพราะว่าเราน่าจะได้
เยี่ยกูเล่นมากไอ้สัตว์
เรียบร้อยครับปลูกเรียบร้อยจากนั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะลองผสมยาดู แต่ก็ไม่รู้ว่าผสมยังไงด้วยแม็กสอนผสมนะครับ
เอ้า
ยาที่เรา
ทำไม
ลองดูพี่ว่าหยิบขวดน้ำมา3 ขวด
ขออีกหนึ่งตาขออีกหนึ่งตา ขออีกหนึ่งตา แก้ตาเดียวเองแก้
ใช่ไหม
แก้
เป้าใส่
แก้
ก็ใส่นี่ใช่ไหม
ถ้าอีกหนึ่งตาแพ้กูไม่เล่นแล้ว
แล้วก็อย่างแรกนะพี่ต้องใส่ Nether wart จะผสมยาต้องใส่ Nether ward ก่อนอันแรกทุกอย่าง
เอ้ยจะมาเล่นกับเพื่อน
พอได้แล้วใช่ไหมพี่แล้วเราแบบว่าพี่จะใส่ปลาปักเป้าใช่ไหมใส่ปลาเป้าเลยตัวนี้
มาเว้ย
ยาปักเป้ามาแล้วจาก3 นาที เพิ่ม redstone เข้าไป เชื่อพี่ดิ ยาพี่เป้า
ที่ชอบกินไข่ปลา มาว่ะมาว่ะ
เลยพี่ไม่ตายหรอกจริง เรียบร้อย
เอฟเลยเนี่ย
จาก3 นาที
ผู้
กินเลย
ไอ้เหี้ยรีเสิร์ชไอ้สัตว์ เฮ้ยแรงแดงนะเว้ยมึงอะแรงแดงไอ้สัตว์มาช่วยกูเลย อยู่ต้องแรงแดงไอ้สัตว์ เอ้าเหี้ยเพื่อนแรงแดง ไอ้เหี้ยดูแรงแดงแรงแดงทุเรศไหมอะทุเรศ แรงแดงโคตรทุเรศเลยแม่งตายคนแรกอะแรงแดง
ตั้งแต่เขาเล่นนะ
เลยแรงแดงไอ้เหี้ยแรงแดงดูตายคนแรกไอ้สัตว์แล้วดูแรงโก
ล้างมา
เนี่ยดูใส่เสื้อแรงแดงด้วยผลที่สุดแม่งตายคนแรกแล้วกูอะ จะรับชะตากรรมคนเดียว ดีเหมือนกันนะ
ยัง
อ่า อ้าวมันนานแล้วเพื่อนช่วยกูทีเพื่อนเอ้ยจะเพื่อนยาก
ปาระเบิดแล้วแข่ง
เหี้ย
เหี้ยนี่ฝีมือของนักแข่ง
เอาล่ะน้องๆ ที่มารักษา
เนี่ยไอ้เหี้ยทิ้งกูอยู่ไอ้คนเดียวมึงไปไหนอ่ะ
อ้าว มันตกด้วย
รักษาต้องกินที่เดียว
นั่นป่วยหนัก
เอ้าเพื่อนไม่ออก
ไม่น่าจะหาย
ชิบหายแล้วไงกู2-1แล้วกูเอาลูก2-1แรงแกนแรงแดงออก
รอสักแป๊บรอสักแป๊บนึง
2-1 2-1
ยิงขวาใส่มันใช่ใช่ใช่
โอ้ยเชื่อดู2-1โอ้ยสัตว์
มันจะเก็บไป
มาเล่น 2-2นี่กูได้2-1คุย
ตัวเองด้วย
ทำใจดีๆไว้เพื่อนทำใจ โดนไล่จะหายนะ
ไอ้สัตว์กูตาย
ผมไม่คิดว่าการรักษาซอมบี้นะครับจะใช้เวลานานขนาดนี้ เฝ้าตั้งแต่บ่ายครับจนถึงเย็นเลยทีเดียวและในที่สุด
หนึ่งนัดเต็ม
เฮ้ยหายแล้ว
ตาคนสุดท้ายแล้วสัตว์
หายแล้วแต่ถึงเขาจะหาย
โอ้ย
ภัยของเขานะครับ
ยิงหัว
บี้กัดหรือโดน monster ทำลาย
อู้
มันโกงมันมีมันโกงมันมีสองคน
และที่เห็นในมือผมนี่คือ Eye of Ender นะครับมันเป็นไอเทมที่จะบอกทางไปประตู
มี2 แล้ว 1 โอ้โหเฮีย
แรงแดงไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ
The End ได้ ถ้าเราโยนไปมันก็จะบอกตำแหน่งนะครับว่า
แดงนี่ยิ่งผมไม่ได้ช่วยเลยแหละ
The End อยู่เนี่ยคือที่ไหน
เออ
นี่แรงแดงใช่ไหมสัตว์
ตอนนี้นะครับเราได้ออกตามหาประตู The End
โคตรอยากรู้อ่ะ
เราชอบร้ายไปทะเล
ดูหนังทะเลหมดแล้วครับว่า
ว่าละ
อ้าวอีนั่นเริ่มหวั่นแล้วอีนั่นเริ่มกลัว
ทะเล
ไปฝั่งทะเล
ผมแล้ว
แน่
ผมนัดหัวนัด
แบ็ค
ๆเชื่อไปเล่นกับพี่เอามาเอามา
เดียว ตอนแรกอะเห็นได้
มาแล้วกัน
หลังจากที่มาเก็บ
ย้อนดูในคลิปได้
กูเห็นเหลืองๆเลย
เสร็จครับเราก็ได้ขับเรือออกเดินทางไปทางทะเลรู้สึกว่าลูกแก้ว
ไอ้ซ่ามานี่ด้วย
Ender Eye ของเราเนี่ยจะนำทางไปหาประตู The End ที่ฝั่งทะเลกันเลยครับเอาแบ็คโยนเลย โอเค
อุ้ยสัตว์ยังอยู่หลัง
แตกปะ ไม่แตกไม่แตกลงไปเลย ลงไปเอาแบ็คลงไปเอา
นู่นไปทางโน้นไปทางโน้น
ไปนู่นวะ
อุ้ยสัตว์
ลงไปเก็บแบ็คโอเคทันพอดี
โดนละมึง
เรืออีกแล้วปะซากเรือแบ็คซากเรือแวะกันก่อนไหม
ไม่ต้องสนใจเลยพี่เราไปเลยเดี๋ยวเราค่อยแวะกลับตอนขากลับดีกว่า
มึงว่าใครขับเรือ เอาเถอะนะแป๊บเดียวเราได้ผจญภัยไปด้วยไงโอ้ยนี่ไงกอง อุ้ย เอ็มบอล
นี่ไงนี่ข้างหน้าผมเนี่ยนั่นแหละข้างหลัง
โอ้นี่กอง
เริ่มหวั่นแล้วผมมันเริ่มหวั่นแล้วไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยแม่ง
ยาก็ไม่มี
ได้แมปด้วยเนี่ยน่าจะเป็นแผนที่น่าจะเป็นสมบัติอะแม็กใช่ป่ะสมบัติ
ยาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกคน
ไม่รู้พี่เอามาเดี๋ยวผมดูเองแหละเฮ้ยไปหาอะไรเนี่ย
หาสมบัติไง หาสมบัติแกแม็กหรือว่าหาสมบัติไง
เฮ้ยกัน
ใช่ปะเฮ้ยมันขยับแล้ว
รู้ระทึกนะ
หรือว่าขาวขยับแล้ว
ทุกคนเจออย่างนี้ทุกคนเป็นไงทุกคนตายแล้วอย่างเงี้ย
นี่ไงไปถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
ไม่ไหววะ
อยู่สักที่นึงแบ็คมันต้องอยู่ขวาจังเกิลนี่ไงนี่ไง นี่ข้างหน้าเราเนี่ย
เราเลยพี่ข้างหน้าเราเลย
จากนั้นเราก็ กันครับเป็นการค้นหาสมบัติครั้งแรกที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอเข้ากับอะไรจริงๆแล้วก็ขุดลงมาลึกพอสมควรครับแต่
ไม่รู้จะได้เปล่า ที่จะเต็มอยู่แล้ว
ได้อะไร
ก็ยังไม่เจอ
ได้คลิปหรือเปล่า
ไม่รู้สมบัติฝังอยู่ที่ไหน
มันจะเต็มอยู่แล้วรีบๆบวกซะ
ตื่นเลยนะครับ
รีบๆบวกรีบๆฆ่าผม
เฮ้ยเจอแล้วไหมโอเคเปิด อะไร
อันนี้มันก็แบบว่าอาชีพไปทำ
หัวใจของทะเลเออเฮ้ยสองเพชรได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยเต่าแม็ก
โอ้ยเพชร เนี่ย
เฮ้ยเต่า
ทำอะไรไม่กับมันไม่ได้เลยตอนนี้
อุ้มมึงขึ้นเรือกู
อ้า
กลับได้ปะ
เหี้ย
ดอกโง่
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมโดนนี่
มา
ไม่เป็นไรอย่างน้อยทุกคุณก็ชนะผมก็ดีใจ
ตาย
ไม่ได้ได้ได้หนึ่งโอ้โหได้ได้ได้โอ้กระจี้
เพื่อนผมมันออกแต่ถ้าเพื่อนผมไม่ออกกว่านี้ก็เร็วแล้ว ไอ้ แรงแดงแท้ๆเลย
ก็มาแสกก็ยังวิ่งหาคิดดูดิ สีมองหน้าฉันบอก แกสีมองบอกอุ้ยอุ้ย เอาไปเออแล้วเว้ยเฮ้ย
ไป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 
มา
อยู่ไหน
เล่นอะไรอะ
นี่มาดิมาดิ
หมัดแล้วเพื่อน
ซึ่งหน้ากันไหม
เออ
นี่
หมัดก็มา
นี่
พี่เด็กเราพี่เด็ก
จะหมัดจะมวยอะไรก็มา
เออ เออ
สองอัน
เฮ้ยดอก เลยสองอันเลย
สองอันพี่
เอาเลยแม็กเอาเลยเลย เอาเลย
เอาวิ่งหนี
เอาเลยเลย
เฮ้ย
101
นั่นแสดงเอาพี่ตีตาย
ใช่
เหลือเลือดน้อยเหลือเลือดน้อยใช่พี่ตีไปโดนมัน
เฮ้ยมันบั๊กก็เปล่าวะ
เจอแล้วเจอฝั่งบ้านเราบ้านเราเลยบ้านเราเลยได้ไหม
ว้าไปตรงเลยครับโอ้ยซอมบี้ก็มา
ไปไหนสัตว์ มวยไทยเว้ย
โอเคโอเค ดอกไหมไม่ดอก
ได้พี่ พี่ลองไปดิ
แม็กดอก สามอันสามอันเลยสามอันเลย
ทำไมอะมิก
รวมกันก็จะเป็น11นะครับนี้แค่อันเดียวเราก็
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เปิดประตู The End กันแล้ว
ไม้มวยไทยไม้มวยไทย
เสกพี่เลมเลยครับมาปกป้องบ้านของเรารู้สึกว่า
หมัดไง
monster ในแต่ละคืนนี้จะเยอะเหลือเกินจัดการในพวก monster ทั้งหลายที่อยู่แถวบ้านผมนะนี่คืองานที่รับมอบหมายนะ
เอ้า
เออกัดหัวละ เราก็ไปเจอ Enderman เลยเพราะ
เอ้า
Enderman น่าจะกลัวฝนเลยครับ
เกมบั๊กหนึ่งเกม
ทำไมอ่ะ
GM นี่มันยังไงกันเนี่ย
เชี่ย
แต่ระหว่างที่แบ็กกำลังหา Enderman อยู่ก็ลงเหมือง
สองทางว้าย
เจอเข้ากับ
ว้าย
Ender Pearl ครบ 12อันแล้วโอเคครับตอนนี้เราจะ
ยังไง
craft Ender Pearl นะครับกลายเป็น
สองทางเลย
Eye of Ender ก่อนนะครับเพื่อนำไปเปิดประตู The End นะ
เย่
อยากได้ปีกอยากได้ปีกอยากได้ปีก
พี่เป็นไปใส่มงคล
อยากได้ปีก
ปีกผมอะไรวะ ใช้ผมน้อย
โอ้ย ยาเต็มกระเป๋าครับพร้อมตัวอีกวันครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย
ไว้ก่อนจะไปพี่เอา
ครับทุกคน